อ้าว
ไอ อ๋อไม่ใช่เอเลี่ยน
บูลลี่นะไอ้เหี้ย
ก็กลับมาอีกครั้งกับแก๊งจูคิสึไคเซ็นนะครับผมนี่
อ๋อเดี๋ยวไปเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนเป็นแบบเออเออเลย
<laughs>
โยไว้โมง
เฮ้ย เราต้องทำอะไรเนี่ย
ไอเอฟเคดูดิจบละ ขอต้อนรับสู่คืนแรกในการเป็นผู้ดูแลประภาคาร
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหต้องเติม
เริ่มจากการเช็ควิทยุ
โอเค
ไม่ต้องห่วงเพราะเรามีปืนพกให้คุณแต่คุณต้องจ่าย
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า โลบัค
<laughs>
เฮ้ยออกไปข้างนอกแล้วด้วยปอนหน้าที่มึงเลย
เฮ้ยแป๊ะไปเช็คข้างนอกดิ
หน้าที่มึงเลยปอนออกไปข้างนอกอะ
กูอยู่ข้างบน
กูอยู่ข้างในไอ้แป๊ะอยู่ข้างนอก
อืมช่วงนี้อากาศ อุ้ยอากาศอันนี้บริสุทธิ์จริง
โหเกินไอ้เหี้ย Turn off the light next
เสียงอะไรดัง
เฮ้ย อย่าแย่งงานกูดิ
ๆเราลืม เดี๋ยวกูไป
อยากโดนฆ่าเหรอ
เดี๋ยวกูดูวิว
กูด้วยแปรดิมันอู้งานเนี้ยดู
<laughs>
กูว่าคืนแรกไม่มีอะไรเว้ยตามสูตร
มันไม่ มันไม่มีอะไรข้างบนอ่ะเออมีนี่หว่า
เฮ้ยกูไปแล้วไม่ต้องไป
โอเคระวังเจอผีนะ
มันจะมีอะไร
ข้างบนเนี่ยจะเจอผี
ผีอะ
อ้า นั่งนี่สบายยังนะ
เรื่องหลอกเด็กทั้งนั้น
กูเล่นคอมแล้วก็มาเล่นคอมอีกทีหนึ่ง
เอาหลอดไฟจากทางเข้าแล้วก็เปลี่ยนข้างบนหอคอย
หลอดไฟจากทางเข้านี่นี่
โอ้ หยิบดิกูขี้เกียจลงไปละ
กูใส่
อ่ะหยิบ
โท
อ่ะ
ให้อยู่
โทรจิตมาเออ
อ้าว มันทรจิตไม่ได้ดิ
ได้ไหม
ได้
อ๋อ
ได้ก็เฮียละ
ใส่เรื่อยๆเลย
ไปขึ้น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 ไป
อ๋อ
เข้าไปยังไง เว้ย
ต้องต้องใช้หลอดอย่างนี้ใส่เข้าไปได้เหรอวะเนี่ย <laughs> โอ้หนึ่ง
นั่นดิ
โอ้โห
เฮ้ยฆาตกรมา
เฮ้ยมีสลิงนี่ด้วย
ฆาตกรหัวฟ้ามาแล้วอย่า
มีซิปไลน์ด้วย
เฮ้ย กูว่าต้องเป็นทางหนีทีไล่แน่เลย
มาที่เรา เป็นไปได้
ปอนดูปอนดู ใช้ทีไล่ ไม่เอ้า
ทำไมมันทำไมทำไมทำไมยืนตรงนั้นได้วะ
ติด ก็กูเหนือฟ้าใต้ล่าว้า
อ๋อ <laughs> ไอ้โอ้ เอ้ยไม่เป็นไรดีกว่าเฮ้ยนี่ลงมาได้วะอีกอะ
เปิดไฟหอคอยก่อน
อ๋อโดนดัน
เฮ้ยขอไปเล่นข้างบนอีกรอบดิ
โอ้โหเสียงนี่มัน
โอ้บรรยากาศแจ่มใส
<laughs> รุ่นเก่าเก่า
ไอปอน
เฮ้ยเช็คเสีย
เช็ควิทยุไป
ไปกด
เอ้ยกดอะไรยังต้องรอ จึ๊ด
เราขอขั้นรายการด้วยข่าวด่วน เอาอีกละ เกิดการ นี่ไงฆาตกรต่อเนื่องหลุดอีกละอ๋อและใช้เรือหนีออกมา
มีอยู่เรื่องเดียว
แถวนี้มีเรือ
คนที่อยู่บริเวณนี้โปรดผัวคือโจรมันใช้ไอ้ฆาตกรมันเอาเรือหลบหนีออกมาเว้ย
มันต้องมีเรือแถวนี้ดิมันอาจจะจอดไว้ที่ไหนสักแห่ง
อ๋อมันบอกว่าขอให้คนที่อยู่บริเวณนั้นหรือคนที่อยู่ประภาคารระวังตัวไว้
โอเคกูเจอเรือละ
ไหน
อยู่ด้านนอก
โอ้ฉันบอกว่าเขาจะไม่มาใกล้ที่นี่นะ
ก็เคลียร์ละมันจอดอยู่ด้านนอกละ
ไหนเรือวะ ไม่มี
ไม่มีก็เคลียร์แล้วไม่เห็นไว้ตรงนั้นน่ะ
ไม่มีไปทิ้งขยะไปพูดมากกว่า
คิดไปเอง
ขยะเหรอ
นี่ เจอสัตว์
โอ้โหโอ้ยเยอะแยะเลยมาช่วยกันหน่อย
โอ้โห โอ้ไม่ช่วยดีกว่า
น่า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 
เฮ้ยเร็ว
นี่ไงช่วยเก็บอยู่เนี่ย กูเก็บข้างบนแล้วกันสามชิ้น
มีข้างบนด้วยเหรอ
นี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดก็เฮียละ <laughs> มันมีแปดชิ้น
ข้างบนหมดละ ก็ข้างบนหมดแล้วมันแยกกัน
แต่กู ใช่เหรอวะ โอเคโอเคกูจะ
กูมีสามอะมันอยู่ข้างบนอะ
เอ้ยมีไม้ตรงนี้ด้วยเหรอ
เอาไว้ปิดไง
โลบัก
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปปอน
รู้สึกไฟจะดับแฮะ
ไปปอนเร็วไปเร็วเร็วปอนเร็ว
กูต้องทำอะไรอ่ะ
เปิดไฟไงไป ทำให้อย่างมึงไป
อ๋อ
โอ้โห เฮ้ยคราวที่ไปกับกูหน่อยอย่างน้อยพวกมึงเพื่อก็ก็ต้องไปกับ
อ่ะ
อ่าปะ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 
กูคราวเนี้ย กูเห็นหลายที่แล้วมันต้องมีตัวอะไรวิ่งตามหลังอะ
ไม่มี
มุกเดิมๆแต่ว่าช่วยกูหน่อย
ไม่ใช่ตรงนี้ไอเวน
ใช่กูแค่อยากรู้เฉยมัน
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหกูยังไม่ทันออกจากประภาคารเลย
เอ้าแล้วกูทำอะไรอ่ะ
กูกลับเข้าละ
ไปไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าไป
ไอ้เหี้ย Slender Man
ไม่เป็นไรชิว
จริง
แหละชิว
ไอ้เหี้ยดิ
ๆ <laughs> อะไรวะ
โอเคไม่มีตัวอะไรตาม
เข้าไปข้างในแล้ว จบกะของคุณ ไอ้แบบนี้ก่อนนะ
<laughs> กูเห็นผมฟ้าๆวิ่งอยู่ไกลๆเลยเมื่อกี้
คืนที่หนึ่งกับคืนที่สอง
ๆบอกแล้วไม่ใช่มีเหี้ยอะไร
ว้าวตื่นเต้นจังเลย
โอ้ยทำงาน อย่าโอเอะ <laughs> แล้วปากมันหุบด้วยนะเมื่อกี้
ไหนผีวะ
เออ
กูอยากเจอผีวะ
เออ
เดี๋ยวกูไปยืนรอที่ generator เลย
เฮ้ยมึงจะโดนลากไปแดกนะเว้ย
ไอสัตว์มันเป็นฆาตกร นี่เดี๋ยวกูเข้าไปบักตัวใต้โกดังอาวุธเหรอนี่ใต้วิหารฟาโรห์ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
นายน่ะอยู่ที่ประภาคารคนเดียวหรือเปล่า โอ้ฉันต้องบ้าไปแน่เลยฉันต้องคิดไปเองแน่เลย
ไม่
Yes yes yes
อะไร
กูว่ามันต้องเล่นเราวันที่ฝนตกแน่เลยวะ
จะมีวันที่ฝนตกด้วยเหรอ ได้เวลา กลืนกินวิญญาณ โอ้โหเสียง อันนี้มันรุ่นอะไร Windows อะไร
Windows อันนี้มานิก
เอส พี
Windows เก้าแปด เออพูดผิดพูดผิดมันใกล้กัน
ฮะ ตรงไหนวะ
ก็เก้าแปด เก้าเก้าเก้าแปดไงเห็นปะ
ไม่อะ
ไปไปเอาขยะไปทิ้งอย่าบ่นเยอะไป
โอ้โห ไปคนละชุดเลย
อย่างงี้ขี้ดี นี่คือชื่อลี
ว้ายน่ากลัวจังเลย
มันจะมีทางเลือกให้เราหนียังไงบ้างวะมีรถมีไอ้ที่สลิง มีแบบที่มันให้ทุบข้างล่าง
น่าจะ
มีตัวเลือกหนีเยอะ
สลิงมันจะสสลิงได้จริงเหรอเฮ้ยอ๋อ
ไม่รู้เหมือนกัน อะไรของมึง
อะไรปอน
คือคือเรียกว่าไฟไฟ
ไอ้ที่นี่หลอนกลัวไอ้นี่นะ
แล้วก็กระแทกตรงนี้สักทีนึงไหมจึ้ง
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เป๊หลังมึง่
ไม ก็อยู่ดี
ไอ้เป๊หลังมึง
เหมือนแมปเดิมเลย
ก็มันผู้สร้างเดียวกัน เฮ้ยเดี๋ยวกูไปคลีนให้ถ้ามันอยู่ข้างบนนะ
นี่แหละคืนนี้แหละที่เราจะได้เลือกทางหนีทีไล่
ถ้ามันบอกแค่ว่าเออ เหมือนเบอร์เกอร์อะที่แบบให้เข้าไปในสักที่หนึ่งแค่นั้นนะ
แซดเบอร์เกอร์
ใช่
เฮ้ยใครอยู่ข้างนอกวะ
ไม่มี
หนีกูดูจากประภาคารข้างบนเห็น
ไปปอน
ตรงไหน
ไกลๆเลยอะ
อ๋อเตรียมมันเตรียม
ตรงไหนวะ
standby รอมึงไง
ไหนใกล้ๆ
ว่า
อยู่ไหน
มันอยู่สุดนู่นอะตรงไฟอะเห็นปะ เมื่อกี้นะมันหายไปละ เฮ้ยไอ้ปอนแม่งผลักกูตกประภาคารไอ้ควาย
เฮ้ย
อุ้ยไปสำรวจกิ่งไม้ที่ตกไปเลย มึงผลักกูตกประภาคารไอ้เหี้ย
แอะ
ตรงไหนมันตรงไหน
ขาหักไปไม่ได้โอ้โห ไอ้ตรงนั้นแหละที่กูเห็นผีอ่ะ เหยียบเหยียบหัวกูขึ้นไป
เฮ้ยไอ้นั่นมันไอหัวฟ้า
เฮ้ย ไอ้นั่นฆาตกรวะน่ะ แป๊ะตรงนั้นกูเห็นฆาตกรนะเว้ย
แล้วยังไง
ไม่แป๊ะเราบอกไม่กลัวผี กลับไปเก็บแล้วกูไม่อยากเล่นแล้วกูกลัว
เฮ้ย
เฮ้ยแป๊ะหลังมึงแป๊ะหลังมึง
เฮ้ยวิ่งได้ด้วย
โอ้มีให้รันด้วยว่ะโคตรเท่
อ้าวตรงไหนร้านอ๋อฝั่งนี้
<laughs>
ไอ้
ถ้าเราโดนมันกินไปเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยมันตามหลังมึงแล้วแป๊ะเร็ว
ไม่เห็นมีอะไรเลย อ้าว
เฮ้ยมันมาแล้วไอ้ดำ
เอ้า
อ๋อหนีไม่ทันก็คือตายแค่นั้นเอง
อะไรวะ
อ๋อ
<laughs>
ตาย bad ending ไอ้เหี้ย หนีไม่ทัน ไอ้เหี้ยก็จบแบบ bad ending นะ
มึงตายเหรอ
เออเหี้ยแม่ง
คือมันต้องวิ่งเข้าไปพร้อมกันเนาะมันอยู่ข้างบน
ไม่มันมันต้องวิ่งเข้ามาเพื่อให้เป็น good ending
กูอยู่ข้างนอกอ่ะกูนึกว่าหลบหลังไม้รอด
โอ้โห